Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ กรกฎพิจิกมีน สวัสดีทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ด้วยนะ วันนี้นะคะเรามาดูภาพรวมความรักกันนะ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะว่าความรักของชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้างการอ่านไพ่ในครั้งนี้ นับลัคนาราศีตามแบบไทยเริ่มต้นกันเลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มี Temperance Temperance เนี่ยบ่งบอกถึงการที่คุณมีโอกาสจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยคะหรือว่าได้เผชิญกับโลกใบใหม่ที่เราจะสามารถหลุดพ้นออกจากจุดจุดเดิมได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การได้กลับมาดูแลตัวเอง การได้กลับมามีไฟในการใช้ชีวิตอีกครั้งนะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำเนี่ย Strength เนี่ยมันบ่งบอกว่าเราจะมีความขยันเป็นพิเศษ แล้วก็จะค่อนข้างเหมือนกับทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน การพัฒนาตัวเอง การพัฒนาชีวิตนะคะ หรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันหนักขึ้น ทำให้มันได้มากขึ้นกว่าเดิม มีความทุ่มเทสูงกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำนะคะ หรือสิ่งที่ทำอยู่ก็จะเห็นได้ว่าเออช่วงนี้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ขยันมากๆเลยนะชาวธาตุน้ำ The World นะคะมันมีพลังงานที่บ่งบอกถึงการที่เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ การได้เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ การได้อยู่กับผู้คนที่มากมายมากขึ้น การได้อยู่กับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ The World คือความสุข สิ่งที่คุณทำเนี่ยเอาจริงๆนะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากๆทั้งนั้น แต่ว่าคุณก็จะมีความสุขที่คุณได้ทำ หรือหมายถึงว่าในสิ่งที่คุณกำลังได้ทำอะค่ะ มันมีคนสนับสนุนคุณ มันทำให้คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าเรามีเรี่ยวแรง มีกำลังแรงกายแรงใจที่ดีมากๆนะคะ ชาวธาตุน้ำ The Sun มาด้วย The Sun ก็คือการประสบความสำเร็จ การได้ดั่งใจปรารถนา ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะคะ ความสำเร็จสมหวังการได้รับข่าวดี การสมหวังดังปรารถนาเนี่ยมันเกิดขึ้น สำหรับใครนะที่ อยู่ในช่วงของ การทำกิจการค้าขายหรือว่าทำงานประจำใดๆก็ตามเนี่ยในช่วงนี้อะค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยจะแสวงหาการทดลองทำอะไรไปเรื่อยเนาะ ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ทดลองไปอยู่ในแผนกอื่น หรือว่าทดลองที่จะลองทำในสิ่งที่มันใช้ความท้าทาย มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่มันบรรเจิดมากขึ้น จนทำให้ทุกอย่างที่คุณทำออกมาได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ใครกำลังอยู่ในช่วงของการสอบการแข่งขัน หรือกำลังทำอะไรที่มันค่อนข้างยากๆนะ บอกเลยว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับข่าวดี จะมีความสุขสมหวังดังปรารถนานะคะ จะเกิดขึ้นสำหรับชีวิตของชาวธาตุน้ำนะ เออ มันมีแต่เรื่องดีๆนะ แต่ดูท่าทางเนี่ยจะยุ่งๆกับชีวิตตัวเองจะเป็นส่วนใหญ่ เรามาดูเรื่องราวความรักกันนะคะ ว่าไพ่ยิปซีบอกว่าอะไร ตอนนี้นะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเผชิญอยู่กับจุดที่มันเป็นรอยต่อ ต้องตัดสินใจเลือกนะคะว่าจะไปทางไหนดีสำหรับการ มีคู่ชีวิตการมีคนรักอืมบางท่านสับสนนะคะพอชีวิตเรามันมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่สังคมที่มันใหญ่ขึ้นได้เจออะไรที่มันเป็นโลกกว้างมากขึ้นก็จะเริ่มรู้สึกสับสนกับความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตกันแน่นะคะ มีพลังงานของความเป็นราชินีถ้วยมีพลังงานของความเป็น The Sun นะ การที่เราเองเนี่ย จะมีทัศนคติมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะความสุขการโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความสุขความสบายใจนะคะการได้ เรียนรู้กับคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะคุยอยากที่จะคบด้วยเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รักกับคนใหม่ๆ สำหรับใครนะที่อยู่ในช่วงของการที่เรา จมอยู่กับอดีตมานานจมอยู่กับคนที่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่นะคะอยู่ในช่วงสับสนอยู่ในช่วงที่เราเองก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ยิ่งใครที่โสดอยู่ไปแอบรักแอบชอบใครแล้วสถานการณ์มันกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนเนี่ยหรือได้อยู่ในสถานะคนคุยแล้วแต่มันก็ทำให้คุณเองมองไม่เห็นอนาคตว่าจริงๆการที่เราพูดคุยกันเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ใดนะคะพลังงานของการเป็นนักทดลองของคุณเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าช่วงนี้นะ เราจะเริ่มเหมือนกับว่า อยากจะทดลองที่จะเอาตัวเองเนี่ยออกไป ออกไปพบเจอสิ่งใหม่ๆเอาตัวเองลองเปิด ตัวเองเอ่อลองเปิดโอกาสให้ตัวเองลองไปคุยกับคนใหม่ๆดูไหมนะคะเริ่มอยากที่จะมีทางเลือกอยากที่จะรู้สึกว่าเออ ได้เลือกใครที่ดีที่สุด สำหรับในเวอร์ชั่นของเราที่มันดีในเวลาเนี้ยเพื่อที่จะได้แบบเออเจอคนที่เหมาะสมนะอืมมันมีพลังงานของการที่คุณรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคนโสดเนี่ยคือคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยกับความโสดนะบางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ เป็นคนที่ค่อนข้างเต็มที่กับการที่จะรักใครสักคนหนึ่งเราคุณก็คิดว่าคุณก็เป็นคนที่ดีพอ ดีพอดูดีพอแล้วก็คิดว่าเราก็คงจะเป็น คนรักที่ดีสำหรับใครสักคนได้อะ จากเดิมที่เราอาจจะ ชอบใครคนหนึ่งมาแบบไม่มีอนาคตไม่รู้ว่าจะไปในทางใดหรือบางท่านถ้าโสดสนิทเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเก็บตัวมานานมากคุณรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่รู้จะเจอใครที่ดีไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าการมีคู่ชีวิตเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ลำบากหรือเปล่าหลายท่านก็เลยอาจจะเก็บตัวนะคะเก็บตัวไม่ได้มีความรักไม่ได้ สุงสิงไม่ได้สนใจใครนะ วันๆก็ทำแต่งานนะคะ แล้วก็อยู่แต่กับลูกกับหลานกับครอบครัวบริวารจนบางทีก็ลืมหาแฟนไปอะไรประมาณนี้ แต่ตกมาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ ของเดือนมิถุนายนเนี่ย ตัวคุณเองพอคุณได้ออกไปอยู่กับสังคมใหม่ๆนะคะ หรือใครที่ไม่ได้มีโอกาสไปไหน คือทำงานกลับบ้านเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้ก้าวไปสู่สังคมโลกโซเชียลนะคะ เว็บเดท เว็บหาคู่นะ กล้าคุยกับคนทางไกล กล้าคุยกับรักทางไกล กล้าคุยกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักที่แตกต่างนะคะ เออ คุยกับชาวต่างชาติ คุยกับคนละ คนละสังคมอ่ะ เออ เราก็เริ่มเหมือนกับว่า กล้าที่จะเปิดใจตัวเอง อืม มันมีพลังงานที่แบบเราโหยหาเรื่องของความสุขมากขึ้นกว่าเดิม เรื่องความสุขความสบายใจ แต่ถามว่าคุณโฟกัสไหมนะ ด้วยความเป็นเด็กถ้วยอะค่ะ ชาวธาตุน้ำ คุณเองก็ไม่ได้ว่าจะไปตั้งใจที่จะรักใครแบบจริงๆอะ มันเป็นช่วงของการได้ทดลองอะค่ะ ทดลอง move on เอาตัวเองออกมาอยู่ในจุดที่ลองอยู่กับสิ่งใหม่ๆดูบ้าง เจอคนใหม่ๆบ้าง แต่เด็กถ้วยอะ คือเราก็ไม่ได้เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันว่าเราจะอยากมีแฟนไหมนะ เพราะความเป็นเด็กถ้วยเนี่ย ชาวธาตุน้ำแปลว่าคุณเองก็ยังไม่มั่นคงทางความรู้สึก ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แต่ในเวลาเนี้ยแค่รู้สึกว่าบางทีเราเหนื่อยจากงาน แล้วก็อยากหาคนคุยเฉยๆเนี่ยแหละ เออ อยากหาคนคุย อยาก อยากมีใครสักคนที่คุยแก้เหงาได้นะคะ มีพลังงานของความเป็นเก้าไม้เท้า มีพลังงานของความเป็นเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนี่ก็คือเริ่มมีความเหมือนกับว่าจินตนาการด้วยเหมือนกันนะ จินตนาการถึงอนาคตนะคะว่าเราอยากที่จะได้ความรักแบบไหน แต่มันเป็นแค่การจินตนาการอะ เออ นะ เป็นการจินตนาการเฉยๆ แต่ถามว่าใครเข้ามาในชีวิตคุณช่วงนี้นะคะ เราก็ชิลๆ สบายๆ คุยได้ทั้งหมด โดยที่ไม่ได้มีสเปคตายตัว ไม่ได้รู้สึกว่า เออ จะต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ ถ้ารู้สึกสบายใจเราก็คุยนะคะ แล้วก็ห้าเหรียญเนี่ย อืม ใครที่เคยมาจีบคุณ มาตามง้อคุณ หรือว่าหากรักครั้งเก่าได้วนกลับเข้ามาจีบนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้จะลำบากใจเกินไป ก็มีแนวโน้มที่คุณก็จะเลือกคุยนะคะ เลือกคุย เลือกเหมือนกับว่า อ่ะ ได้รู้จักกัน ได้สานสัมพันธ์กันใน ในจุดจุดหนึ่งที่เราเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรในอนาคตนะ คือชาวธาตุน้ำอะค่ะ ไฮเห็นว่าช่วงเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจอะไรที่มันเป็นอนาคตไกลๆเนาะ การรับผิดชอบในวันนี้ให้ดีที่สุด รับผิดชอบหัวใจตัวเองให้ไม่ถูกทำร้ายนะคะ รับผิดชอบความรู้สึกตัวเองว่าถ้าได้คุยกับใครแล้วสบายใจ เรารู้สึกว่ามันหายเหนื่อย เราก็พร้อมที่จะคุย แต่คุณไม่คลั่งรักนะ ชาวธาตุน้ำคุณไม่คลั่งรัก คุณไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องไปตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้คิดถึง ถ้าเขาหายไป ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะไปวิ่งตามอะไร แต่ถ้า มันมีการพูดคุย มีการโต้ตอบ มีความรู้สึกว่าเออเป็นที่ปรึกษาที่ดี เราก็คุยไปเรื่อยๆค่ะ หกไม้เท้า คือคุยไปก่อน ยังไม่รู้แหละว่าปลายทางมันจะไปในทิศทางใด แต่รู้สึกว่าแค่คุยกันแล้วเรามีกำลังใจไปทำอย่างอื่นเนี่ย เราก็โอเคแล้วเนาะ เพราะว่างานคุณเนี่ย เราเหนื่อย อยากเห็นไหมว่าสเตรนเราจะได้ทำงานที่มันยาก หรือว่าทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะต้องใช้พลังงาน ใช้ความคิดเยอะ บางท่านทดลองทำกิจการใหม่ๆ อยู่ในช่วงของการ ลองทำอยู่ในช่วงของการขยับขยายเนาะ บางทีเวลาที่เราเหนื่อยๆทำอะไรเราทำด้วยตัวเองอะค่ะ ด้วยความเป็นชาวธาตุน้ำอะ ความละเอียดอ่อนทางความรู้สึกเรามีเยอะ บางท่านอยู่กับสังคมใหญ่นะ ทำงานลูกน้องบริวารอะไรมันมีแต่เรื่องปวดหัว แต่พอเรารู้สึกว่าอยากให้ใครสักคนเป็นคนพิเศษอะ เราก็อยากคุยคุยไปเรื่อยๆ คุยเป็นที่ปรึกษาไปก่อน เพราะคุณไม่ได้คาดหวังอะ เนี่ยเด็กดาบมาอีกแล้ว คุณมองไม่ออกเลยว่าเออชีวิตเราควรที่จะเหมาะสมกับคนแบบไหนนะคะ หรือใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ มีแฟนอยู่แล้วที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาเดิมๆกันมาตลอดนะ ปัญหาเดิมๆ ปัญหา ปัญหาที่เราก็เคยชินกับมันแล้ว แต่กลับมาในเวลานี้นะคะ คุณเอง รู้สึกว่าเออ เราควรที่จะต้อง ทดลองทำอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ หรือแบบเออเราอาจจะมีการได้เปิดอกคุยนะ จากเดิมที่เราก็ยอมคนรักมาโดยตลอด หรือเราอาจจะด้วยความเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ โกรธง่ายหายเร็ว ไม่ได้ถือสาอะไร พอกลับมาในช่วงนะคะ ครึ่งเดือนนี้เนี่ย บางทีเราเหนื่อยเนาะ เหนื่อยจาก เรื่องอื่น เหนื่อยจากเรื่องงาน แล้วก็กำลังแบบสนุกด้วยเหมือนกัน The Sun เนี่ยก็คือได้รับข่าวดีประสบความสำเร็จ บางทีมันมีอีโก้เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ มีอีโก้ มีความมั่นใจในตัวเอง ก็รู้สึกได้ว่าเราก็เป็นคนที่เก่ง คนที่เจ๋งคนหนึ่ง โดยที่ไม่ง้อแฟนก็ได้ ถ้าไม่พึ่งพา ไม่สนับสนุน ไม่ ไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาได้ หรือว่าไม่สนับสนุนใจคุณก็คิดว่า เราเองก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมี มีแฟนก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาก็ได้ นะ หรือนะคะ หลายท่านเนี่ยบางทีเรา เราคบกันมานาน เราเป็นคู่ชีวิตกัน เป็นแฟนกันนะคะ คบกันอะไรมานาน จนบางทีเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าคนรอบข้างก็คาดหวัง อยากให้คุณ ได้ลงหลักปักฐานด้วยกันนะคะ จากเดิมเราอาจจะไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนว่าเออจริงๆเราควรที่จะต้องแต่งงานกันดีไหมมีลูกร่วมกันดีไหมอยู่ๆมันก็จะมีนะคะโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนาะด้วยความที่ว่า อาจจะเห็นคนอื่นหรือมีโอกาสได้ไปงานมงคลไปงานแต่งนะคะหรือคนรอบข้างบนโลกออนไลน์เอ่ยคนรอบข้างเอ่ยก็สมหวังมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากนะกับการที่จะ อยากสร้างชีวิตคู่สำหรับชาวธาตุน้ำในความคิดคุณเพราะคุณด้วยความเป็นชาวธาตุน้ำอะค่ะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะรับผิดชอบอะไรใน ความสัมพันธ์ที่มันเป็นภาระระยะยาวแต่ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรมาสะกิดใจคุณในช่วงเวลาที่คุณกำลังแบบ คล้อยตามหรือคลั่งอะไรบางอย่างอย่างแบบไปเสพการเห็นคนแต่งงานเห็นคนมีลูกอะไรประมาณนี้เราก็จะเริ่มมีความคิดเกิดขึ้นนะคะว่าจะพูดคุยจะมา วางแผนอนาคตร่วมกันกับคนรักในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้หรือบางท่านก็วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินดีไหมนะได้พูดคุยกันได้ทดลองพูดคุยกันเรื่องนี้จากเดิมที่แบบคบกันมานานไม่เคยคิดที่จะพูดเรื่องนี้ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันแต่ยังไงไพ่มันยังมีความเป็นเด็กอยู่ นั่นมันหมายความว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบมันเป็นอารมณ์แบบเด็กๆที่พลั้งปากออกมาพูดออกมาเลยขอแต่งงานหรือ อยากมีลูกอยากไปอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะแต่มันเป็นสถานการณ์ที่พอพูดปุ๊บแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำเลยทันทีนะคะก็คือมันมีพลังงานของการทดลองเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วช่วงนี้ นะคะอยู่ๆก็ อยากแต่งงานขึ้นมาอยู่ๆก็อยากมีลูกขึ้นมาหรือว่าอยากทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นเหมือนกับว่า ดูแลร่วมกันขึ้นมาโดยที่เราเองก็ไม่ทันตั้งตัวบางท่านนะคะก็อยากเลี้ยงสัตว์อยากเลี้ยงอะไรสักอย่างร่วมกันอยากมีหนี้มีสินร่วมกันหรือทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะเออเนาะคนโสดเนี่ยก็ถือว่าจะได้คุยแต่ก็เป็นการพูดคุยที่ ตัวคุณเองคุยแบบมามาหายหายด้วยเหมือนกันนะ คนที่เกิดในชาวธาตุน้ำเองเนี่ยแหละเพราะใจคุณมันไม่ได้ว่ามั่นคงอะไรขนาดนั้นนะคะถ้าคุณเหนื่อยแล้วเราทักทายคุยกัน และเป็นบรรยากาศที่ดีคุณก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากคุยอ่ะชาวธาตุน้ำรู้สึกว่าขี้เกียจคุยไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรคุณก็จะหายไปเลยนะคะระวังจะไปทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเอาใจคุณไม่ถูกนะ อืม เห็นไหมว่าเนี่ย ในทุกๆเวลามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณมีความสุข มีความสบายใจ มีความสนุกสนานกับการใช้ชีวิต จะไม่ค่อยซีเรียส ไม่ค่อยคิดอะไรที่มัน ต้องจริงจัง หรือว่าแบบเป็นทางการ หรือมาคิดลบ คิด toxic คิดกังวล คิดกลัวเนี่ยไม่มีเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำประจำช่วงครึ่งเดือนนะคะ ไม่มีความคิดอะไรที่มันต้องให้ตัวเองต้องบอบช้ำอะ คิดว่า เขาจะรักเราไหม คิดว่าเขาจะคิดถึงเราไหม คือมันไม่มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในหัวเลย แต่เราจะคิดถึงตัวเอง คิดถึงตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ เออ เพราะว่า เราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่ง และเราก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะ ที่ควรจะได้รับความรักที่ดี หากความรักใดที่มันไม่ใช่ เราก็ไปทดลองหาคุยกับคนอื่น โดยที่คุณจะไม่ได้ไปจมปักหรือว่าไปโฟกัสกับสเปคกับเป้าหมายอย่างเดียวนะคะ จากเดิมที่อาจจะไม่เคยคุยกับคนประเภทนี้เลยนะคะ ไม่เคยอยู่ในสเปค ไม่เคยอยู่ใน list มันก็มีพลังงานของการที่ เรามีความสุขกับการที่จะพูดคุย เพราะว่า ในช่วงนี้ค่ะ ความรู้สึกคุณมันไม่ได้หนักแน่น คือเราไม่ได้คิดว่า ทุกอย่างมันจะต้องสมบูรณ์ perfect แล้วมันจะต้องลงเอย เพราะชีวิตเราทุกวันนี้ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้มันก็มีแต่เรื่องราวดีๆ มันมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตเยอะแล้ว เราสามารถที่จะมีความสุข มีความสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเราเองแล้ว เรารู้สึกว่าเออเราเราก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ อืม บางท่านเนี่ยมีพลังงานที่แบบได้ออกไปงานสังคมก็อาจจะได้ไปเจอความรักในในงานปาร์ตี้ ในงานสังคม งานมงคลก็ได้นะคะ ตัวคุณเอง พยายามทำทุกๆอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มีคุณค่า มีความงดงาม มีความสวยงาม มีแรงดึงดูด บางท่านนะ ได้ใช้เวลากับการดูแลตัวเองนะคะ เปลี่ยนลุคตัวเอง เปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเอง ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นในทุกๆรูปแบบ จากเดิมที่อาจจะเป็นสไตล์เดิมๆ แต่มันก็บ่งบอกว่าเนี่ยช่วงเนี้ยการแต่งกายนะคะ ทรงผมหรือว่านะ คุณผู้ชายก็จะเริ่มฟิตหุ่นมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการปรับจากเล็กๆน้อยๆ การงดดื่ม งดทานอะไรที่มันไม่สุข ไม่ ไม่มีผลดีต่อสุขภาพ คือทำให้ตัวเองดูเป็นคนเฮลตี้ขึ้นเนาะ เออ ดูดีขึ้น อาจจะดูสะอาดสะอ้านขึ้น อ่ะนะคะ อืม เป็นช่วงที่คุณจะรักตัวเองมากนะคะ รักตัวเองมากๆเลยแหละนะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าใคร ไม่โอเค ใครที่เรารู้สึกว่าเรา อยู่ใกล้แล้วมันบั่นทอนจิตใจนะ เราก็จะเมินเฉยนะคะ ไม่ไม่สนใจเลยทันที เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องไปพยายามทำไมนะ ไม่รู้ว่าจะต้องไปพยายามกับอะไรที่มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อความรู้สึกทำไมนะ จะเป็นตัวคุณเนี่ยแหละที่เลือกที่จะนิ่งเงียบหายไป หรือพลังงานของชาวธาตุน้ำสำหรับใครที่นะคะ มีคนรักเก่ามาวนเวียน มีคนรักเก่าพยายามที่อยากจะกลับมาเหมือนปรับความเข้าใจหรืออะไรก็ตาม ในที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีใครณวันที่ผ่านมาเราก็อาจจะวนกลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก แต่พอมาในวันนี้อะค่ะสำหรับใครที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่คนเก่าๆไปไปมาๆทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เป็นของตายสำหรับกันและกันเนี่ยแหละในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะคะ ใครที่คุณ move on ไม่ได้คุณจะ move on ได้ หรือใครที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณกำลังเป็นของตายหรือกำลังตกเป็นตัวเลือกเนี่ย มันจะอยู่ๆนะ เราจะมีแรงกระตือรือร้นแรงผลักดันตัวเองให้ตนเองเนี่ย ลองแสวงหาสิ่งใหม่ๆ บางท่านก็คือกลับมาไตร่ตรองแล้วก็ตกผลึกเขย่าชีวิตตัวเองส่องกระจกตัวเองแล้วมองว่าตัวเองก็เป็นคนที่ เหมาะกับการมีความรักที่ดีนะคะ สักวันหนึ่งมันจะต้องเจอคนที่ดีที่เหมาะสมที่เราจะต้องไม่ไปจมปักอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราเป็นของตาย มันก็จะทำให้คุณอยู่ๆ move on ได้เลยนะ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นเป็นความ move on ที่เรากำลังเหมือนกับว่าเอาชนะใจตัวเอง เพื่อให้ตัวเองได้ เผชิญกับโลกใบใหม่ ซึ่งมันยังไม่มีความแน่นอนนะคะ ด้วยความเป็นเด็กถ้วยด้วยเนี่ย ถ้าวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกับคนใหม่ๆที่เข้ามาเราลองเปิดใจแล้วมันไม่ใช่บางทีมันก็อาจจะมีมุมที่กลับไปคิดถึงอดีตอีกได้นะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง ละเอียดอ่อนเนาะมันจะเหมือนกับว่า เซนซิทีฟกับความรู้สึกแต่ก็เหมือนเด็กดื้ออะค่ะชาวธาตุน้ำนะอ่ะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ไม่ได้แย่นะคะใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ถือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความมั่นคงต่อกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราก็จะได้ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำมากขึ้นเรียกได้ง่ายๆว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะ ในช่วงนี้ก็คือเราจะตามใจตัวเองนะคะมีความตามใจตัวเองเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรแต่ก็อยู่ในจุดที่เราไม่ได้ไปเดือดร้อนใครไงแค่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่เราจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครแล้วเราจะไม่ไป ไม่ไปอยู่ในการบงการชีวิต ของใครไม่ไม่ตกเป็นเครื่องมือของใครอะไรประมาณนี้นะคะไม่ไม่ตกเป็นของเล่นของใครอ่านะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือนะคะชาวธาตุน้ำหากต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ